ครับสำหรับ วันนี้นะครับเป็นรถ Honda City หนึ่งจุดห้า idsi นะครับ ตัวตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เลยครับ สี บอลสีทองครับ เกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวผมพาเดินดูสีรอบคันก่อน สภาพก็อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะ คันนี้ถือว่าสีเต็มร้อยเลยนะครับ ไม่มี รอยเฉี่ยวรอยชนตรงไหนนะ จะมี รอยเล็กๆขนแมวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองตาม แต่ก็ ถ้าไม่สังเกตไม่ดีก็มองไม่เห็นแล้วครับ ถือว่าโดยรวมนี่สีสีพร้อมใช้มากเลยครับ จัดเต็มเลยเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ เป็นรถมือเดียวเจ้าของใช้เองคนเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ครับ อาจจะรถอาจจะเลอะๆหน่อยนะ เพราะว่าคุณพลยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะยังไม่ได้ล้าง โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมก่อน แต่รถคันนี้ถือว่าสภาพดีมากครับ สมบูรณ์ เกียร์ดี เครื่องดี ช่วงล่างดี สีสันสวยครับ ข้างในก็สะอาดสะอ้านนะ พร้อมใช้งานเลย ยางดอกยางเต็มๆนะเพื่อนๆนะ นี่ ถือว่ารถคันนี้นะ คุณพลให้เลย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ทุกระบบเลย ถือว่าพร้อมใช้มากๆ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยครับ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วคันนี้ ซื้อไปใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่ฟิล์มคันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ฟิล์มนี้ก็คือว่าสมบูรณ์รอบคันนะ ยังใช้ได้อีกหลายปีเลยแหละ อาจจะเงาสะท้อนหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค ด้านหลังนี้ก็สีสวยนะ ไม่มีซีดไม่มีด้านนะครับ ทั้งรอบคันเลยนะ ไม่มีซีดไม่มีด้าน ไม่มี แตกไม่มีลอกไม่มีร่อนไม่มีสนิมไม่มีอะไรทั้งสิ้นน่ะ จะมีก็รอยขนแมวเล็กๆนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะ อ่ะนี่สภาพ แผงประตูนะ ยัง สวยๆใสๆสะอาดสะอ้านอยู่เลย เจ้าของใช้รักษาดีมากเลยครับ คุณลุงนะ คุณลุงใช้มาตั้งแต่คุณลุงเป็นหนุ่มละ <laughs> ตั้งแต่ป้ายแดง จริงๆแกก็เสียดายนะ แกไม่อยากจะขายหรอก แต่เพียงแต่ว่า คุณป้าเป็นห่วงไม่อยากให้เอาไปขับ บางทีแกก็จะรั้นแกจะแอบเอาไปขับ คุณป้าก็เลยบอกว่าถ้าฉันห้ามเธอไม่ได้ งั้นฉันขายรถนะ <laughs> ผมก็เลยได้รถคันที่ สวยๆคันนี้ของคุณลุงมานะ โอเค อ่ะเนี่ยโดยรวมนะ คอนโซลอ่ะเบาะ เบาะแผงประตูสวยใสมากเลยครับ คอนโซลนะ เนี่ยอ่ะวิทยุ อ่าพร้อมใช้แอร์เย็นดี มีลายไม้นะ ตรงกลางนะ มือจับนะ เป็นลายไม้ สวยๆครับ ที่สำคัญเลขไมล์คันนี้นะ อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งแสนเก้าหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโล รถสิบเก้าปีก็ตีไปสักปีละหมื่น ถือว่าใช้น้อยมากเลยครับ <laughs> ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มครับคันนี้นะ เพื่อนๆนะ ใครอยากได้สนใจทักมาเลยตามเบอร์โทรตามไลน์ ไอ ดี ที่คุณพลให้ไว้นะ ช้าหมดอดแน่นอนรถคันนี้สวยมาก สวยจริงๆ ยอมรับเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเพื่อนๆนะ นี่สภาพเดิมๆมาจากคุณลุงนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ อ่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะอ่ะ ไฟหน้าปัดปกตินะไม่มีอะไรโชว์นะอันนั้นเป็นไฟน้ำมันกับเป็นไฟเบลเนาะ <laughs> น้ำมัน ลดแล้วยังไม่ได้เติมนะ เดี๋ยวเลขไมล์เห็นไหมเอ่ย อ่ะเห็นไหมนั่นน่ะหนึ่งแสนเก้าหมื่น โอเค เปิดแอร์นะครับแอร์เย็นนะแอร์เย็น แอร์เย็นมากเลยพร้อมใช้มากเลยนะอ่ะโอเค เสียงเครื่องก็เงียบมากนะครับเงียบมากนิ่งมากนะนี่ นี่แผงประตูหลังนะครับเพื่อนๆนะสวยใสสะอาดสะอ้านมากเลยครับลุงรักลุงรักษาดีมากเลย นี่นี่อ่ะฟิล์มสวยๆใสๆเลยนะไม่มีลอกไม่มีปูดนะครับ อ่ะนี่เบาะหนังเอ้ยไม่ใช่เบาะเบาะกำมะหยี่นะ สะอาดสะอ้านสวยใส อ่ะที่เห็นนะอาจจะเป็นขวดน้ำนะที่คุณพลกินแล้วก็ทิ้งไว้ยังไม่ได้เก็บนะ อ่ะไม่ต้องไปดูมันนะครับโอเคนะโดยรวม สวยนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ อ่ะนี่เดี๋ยวมาดูถาดท้ายพาดูท้าย นี่ท้ายสวยๆใสๆเลยไม่ไม่เคยติดแก๊สนะรถคันนี้นะเป็นรถใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องฟิตมาก เครื่องดีมากเลยอันนี้คุณพลแถมถาดถาดท้ายไปให้ เวลาขนของเวลาอะไรจะได้แบบดูดูสะอาดสะอ้านดูนี่หน่อยและที่สำคัญรถคันนี้นะประหยัดนะเพื่อนๆนะค่าบำรุงรักษาก็ถูก อัตราการสิ้นเปลืองก็ประหยัด และที่สำคัญด้านหลังเห็นไหมครับกว้างมากเลยนะกว้างกว่า Vios มากเลยนะ รถไซส์เดียวกันเนี่ยสามารถเก็บของสามารถบรรทุกของได้เยอะเลยสำหรับใครที่สายแบกสายบรรทุกเนี่ยหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์เลยนะเพื่อนๆนะ และที่สำคัญ ที่อ่ะนี่ แผงประตูด้านหลังนะครับอ่ะนี่เบาะหลังนะอ่ะและที่สำคัญนะรถคันนี้นะสามารถพับเบาะนะครับหกสิบสี่สิบได้เลยนะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวคุณพลพาไปดูนะนี่อ่ะดึงสลักตรงนี้นะ แล้วก็ยกอ่ะ ยกไม่ขึ้นมือเดียวเดี๋ยวนะเพื่อนๆนะโอเค โอ้ย เสียงขวด <laughs> โอเคโอเค อ่ะนี่สามารถพับเบาะแบบนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะนี่พับเบาะ หกสิบสี่สิบนี่สายบรรทุกสายขนของเนี่ยถือว่าจุใจสบายมากเลย นะขนได้เยอะอ่ะเวลาจะเอาลงก็ง่ายๆแค่ดึง ดึงขาตัวนี้ แล้วก็ปล่อยเขาลง ปุ๊บอ่าแค่นี้ก็สามารถ วางเบาะในตำแหน่งปกติได้แล้ว สวยมากเลยนะเพื่อนนะ โอเคให้ดู โดยรอบอีกครั้งหนึ่ง อ่านี่สีสวยๆใสๆ อ่านี่แผงประตู ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า นี่คอนโซลสวยๆใสๆไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีลอกนะ มีรอยกาวที่คุณลุงน่าจะติดพระมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะนี่คอนโซล สวยๆเลยเบาะก็สวยๆนะอ่ะนี่สภาพโดยรวมตามนี้เลยเพื่อนๆนะใครสนใจทักเข้ามาเลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะ คุณพลรถบ้าน อ่า สามารถใครที่สนใจจริงๆสามารถวิดีโอถ้าอยู่ไกลสามารถวิดีโอคอลมาดูรถได้ถ้าไม่มั่นใจนะสามารถวิดีโอคอลมาดูรถแล้วก็ถ้าสนใจยังไงก็มัดจำมาเดี๋ยวคุณพลสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพดีมากเลยทุกระบบนะ ดีจริงๆดีจริงๆจริงๆถ้า ไม่ ถ้า ไม่มีรถที่ใช้ประจำอยู่แล้วเนี่ยคุณพลก็อยากเก็บไว้ใช้นะคันนี้นะแต่เพียงแต่ว่ามันก็มีรถที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะสองคันสามคันละก็เลยโอเค ต้องขายต้องขายอ่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนนะเพื่อนๆนะ อ้าว อ่ะ การรีวิวรถของคุณพลก็จะเป็นง่ายๆเนาะให้ดูรายละเอียดโดยรวมแค่นั้นนะส่วนสเปครถอะไรยังไงก็ บอกแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดมากก็ไปสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะตามรุ่นตามอะไรที่บอกไป อ่ะ อ่ะ สภาพข้างในนะสวยใสนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีอะไรนะ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยสวยๆใสๆซิงๆเลยเสียงเครื่องเงียบๆแอร์เย็นๆอืม แอร์ยังใช้ได้ดีปกตินะเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์ นะโอเคตามนี้นะเพื่อนนะใครสนใจทักเข้ามาเลยครับ อ่ะโอโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะใครสนใจก็ทักเข้ามาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ตามไลน์ ไอ ดีที่ให้ไว้ได้เลยคุณพลรถบ้านก็ขอขอขอบคุณครับ